วันนี้เด็กๆเล่นกันหลายอย่าง ใช้เวลาว่างออกกำลังและฝึกทักษะ และยังสนุกอีกต่างหาก
มัมมัมหมู หิว
หิวเหมือนกัน
หิวมากด้วย
และตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะ
เราควรกินของว่างหน้าหนาวกัน
อะไรล่ะไอติม
เออ อากาศเย็นยิ่งกินไอติมก็หนาวแย่ดิ นี่นี่นี่ง่ายสุดต้องนี่เลย
เอ๊ะ นั่น เผาอะไรกัน ดูเหมือนจะเป็น
มันเทศเผา ได้กลิ่นก็รู้เลย
มัมมัมหมูเผือกก็มี
เวลาเผาแล้วหอมหวาน
มัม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  มัมมัมมัม
ร้อนใช่ไหมะ
เป่าให้เย็นลงก่อนมันและเผือกเผาเหมาะกินตอนเย็นๆจุดกองไฟแล้วนั่งล้อมฟังนิทาน
แต่นี่ยังไม่เห็นเย็นเลยอ่ะเป็นตอนบ่ายนะ
มัมว่าร้อนนะหมูหมู
ว้าพูดถึงอะไรกันเนี่ย
มัมว่ามันเผานี่ร้อนจัง
อ้นน่ะพูดถึงเวลาในขณะนี้ยังเป็นตอนบ่ายไม่ใช่ตอนเย็น
และนาคว่ามันเผากินตอนอากาศเย็นๆทำให้ร่างกายอบอุ่นเพราะให้พลังงาน
พูดกันคนละเรื่องแต่ก็กินมันเผาเหมือนกันเนอะ
หมูหมู
สนุกมากเมื่ออากาศเริ่มเย็นลง และผิงไฟพร้อมกินมันเผาและเผือกเผา ไม่ต้องมีอะไรมากก็อร่อยแล้ว ถึงตอนเย็นอากาศยิ่งเย็นลงเย็นลง ทุกคนรีบกลับบ้านและสวมเสื้อห่มผ้าให้อุ่นๆ กลางคืนในแดนลมโชยก็เห็นดวงจันทร์ เห็นกระต่ายในดวงจันทร์เหมือนกัน ดังที่ได้อ่านนิทานกันไปแล้ว
มัมมัมหมู ที่เราเห็นเป็นกระต่ายน่ะ เป็นหลุมบ่อที่เกิดจากอุกาบาตชนดวงจันทร์จริงๆใช่ไหมชื่นจิต
ใช่
และดวงจันทร์มีแรงดึงดูดทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลงบนโลกเราด้วยใช่ไหม
ใช่
ชื่นจิตว่าดวงจันทร์จะช่วยลูกแก้ววิเศษของมอมได้ไหมอะมอมหมู
ชื่นจิตก็ไม่รู้สินะ เราลองดูก็ได้ หรือว่ามอมมีทางติดต่อกับปู่มอม หรือชาวมอมอื่นๆได้ไหม หรือว่าตำรามอมบ้างไหม
มัมมัมหมูไม่มีตำรา เราบันทึกทุกอย่างในลูกแก้ว ลูกแก้วเป็นทุกๆอย่างของมอม
เราจะช่วยกันคิดหาหนทางช่วยลูกแก้วให้ได้นะไม่ต้องห่วง
มัมมัมหมูขอบคุณนะ เพื่อนๆในแดนลมโชยดีกับมัมมากๆเลยหมูหมู
พวกเรายินดีเราช่วยทุกคนที่เดือดร้อน มอมไปนอนเถอะพรุ่งนี้เรามีเรื่องสนุกรออยู่
ฮะอะไรเหรอ
บัวลอยไข่หวาน
หมู มัมหมู
สามสหายคือพร้าว ชื่นจิตและกระป่ำ ต่างเข้าใจดีว่ามอมกังวลเรื่องลูกแก้ว จึงพยายามหากิจกรรมให้ทำและเรียนรู้วิถีชีวิตในแดนลมโชยเนืองๆ เช้าวันนี้เขาตระเตรียมเครื่องปรุงขนมบัวลอย ซึ่งมีแป้ง กะทิ น้ำตาลปึก ส่วนไข่หวานก็ต้มน้ำขิงรอไว้
บัวลอยนี่กินตอนอากาศเริ่มเย็นอร่อยดี ส่วนผสมก็มีแป้งปั้นกลมๆ จะผสมเผือก ฟักทอง ใบเตย เพื่อให้สีสวยๆก็ได้นะ
มัมมัมหมูแล้วต้องต้มก่อนใช่ไหม งั้นแป้งจะดิบน่ะ
ใช่แล้ว ต้มแป้งให้สุกในน้ำเดือด แล้วพักไว้
ตอนต้มแป้งเวลาสุกแล้วแป้งกลมๆจะลอยขึ้นมาเลยเรียกว่าบัวลอย แล้วก็เอาบัวลอยใส่ในกะทิซึ่งผสมน้ำตาลและเกลือ
และไข่หวานล่ะเอามากินด้วยกันเหรอ
ไข่หวานก็ต้องต้มต่างหากในน้ำขิงใส่น้ำตาลซึ่งจะทำให้หอมมากเวลากินก็ตักแต่ไข่ใส่ในบัวลอย
นี่คือบัวลอยไข่หวานสูตรบ้านใต้ถุนลมโชย
มัมมัมหมู อร่อยจัง
กระป่ำว่าถ้าลูกแก้วดีดังเดิมแล้วนะมอมอาจจะตัวหนักจนปีนเมฆไม่ไหวก็ได้
หมูหมูกินมากที่นี่อาหารอร่อยทุกอย่างเลย
เอ๊ะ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 ได้เวลานิทานแล้วล่ะ เดี๋ยวตอนไปฟังนิทาน อย่าลืมเอาผ้าพันคอให้อุ่นๆนะ
ใต้ถุนลมโชย อะ หยุดพักสักประเดี๋ยวเด้
คือว่าเหนื่อยและเมื่อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเอ๊ะและจะกลับมานะ